sit Don't down for you let me check if it's poison or not first wait mm -hmm. sit okay. down sit sit อะไรอ่ะลูก ยังไม่บอกเลยว่ามันเป็นโดนัทของหมามันค mm ือโดนัทสำหรับสุนั o ไว้จะเก็บฟอ d ที่ดับ e า i ์ไว้ชิล่าจะดังไรซีดัมซีดัมชิล่าวันนี้วิกกี้ไปดาวทาวมาอังกฤชายบายอังกฤชาซื้อโดนัทให้ชิลาด้วย มิกกี้พอแล้วให้หมากินไม่ไปแย่งหมากินหรอก I know enough you already c h i l l a b a already กิ w i <know. laughs> อ๋อไปแล้ว วันนี้ไปกินเขา่ายูดาวเท่ามาจากเลยอันซื้อโดนัตมาให้หมาอดอนัตมาให้ชิล่าสแน็คของหมาสันว่าชิล่าอเอ,อ้า